ส่องแสงชี้ทางสว่างสดใส ส่องจิตส่องใจ ส่องคุณธรรมความดี เกิดแก่เจ็บตายผ่านภพชาติมานานที วัฏฏะของชีวี หมุนกันตามกรรมนำไป ทำดีดีส่งผลให้จงเจริญ เหตุของ
เหนือกว่าฉันดีเท่าแก่ฉันอะไรต่างๆทั้งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ นะ แม้กระทั่งความไม่รู้ความมืดมนต่างๆคิดอะไรไม่ออกแค่คิดอะไรไม่ออกก็วุ่นวายนะยุ่งเหยิงนะ นี่ฝั่งของกิเลส แต่ถ้าหากว่า มาในฝั่งของเริ่มมีสตินี่มันเริ่มเบรกเริ่มหยุดเลยนะ มันจะหยุด ให้เราพิจารณาให้เราใคร่ครวญดู การใคร่ครวญพิจารณามันดูเหมือนจะไปคิดเหมือนกันแต่คิดเข้ามาในตัว นะแตกต่างกันนะพิจารณาคิดด้วยนะสติมันเข้ามาในตัวนะไม่ใช่ออกไปนะ ออกไปคิดเรื่องของคนอื่นเรื่องของคนโน้นคนนี้อะไรต่างๆทั้งเรื่องที่มันผ่านมาเรื่องที่ยังจำอยู่เรื่องที่มันผ่านมาแล้วเรื่องที่ก็ยังไม่เกิดขึ้นคือเรียกว่าอนาคตนั้น ล้วนแต่คิดออกทั้งนั้น แม้จะเป็นเรื่องของตัวแต่คิดออกไปทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ที่ยังสิงสถิตอยู่ยังวนเวียนอยู่ ขอให้ได้รับอานิสงส์ทั่วหน้ากันหากตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ให้ถึงซึ่งความสุขเมื่อมีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปกรวดน้ำแผ่เมตตากันนะ
อ๋อ